สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับที่ AR Sport นะครับวันนี้เรามาอยู่กับวันพั้นแมนฉบับอาจารย์วันหมัดที่ 124 เลือกข้าง อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ยอาจารย์ครับอาจารย์เป็นอะไรเหรอครับอ๋อก็ภาพที่ฉันโหลดมานะสิมันน่ะไม่ชัดเลยไม่ชัดสักรูปเลยอ่ะ อ๋อผมเข้าใจปัญหาของอาจารย์แล้วครับถ้าอย่างนั้นผมมีแอปมาแนะนำอาจารย์ครับเป็นแอปเปลี่ยนวอลเปเปอร์ในแอปนะมีรูปหลากหลายประเภทเลยนะครับมีรูปเยอะแยะมากมายชัดเจนคมชัดลึกเลยทีเดียวแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนได้กับมือถือทุกรุ่นทุกยี่ห้ออย่างง่ายดายเลยครับอาจารย์อ่ะมันมีดีแบบนั้นด้วยเหรอใช่แล้วครับนั่นก็คือแอป Nox Lucky Wallpaper ครับผม Nox Lucky Wallpaper งั้นเหรอใช่ครับอาจารย์นอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถนำภาพเคลื่อนไหวมาตั้งเป็นวอลเปเปอร์ในสายเรียกเข้าได้ด้วยนะครับเป็นโหมดเสียงหรือโหมดเงียบก็ได้ครับอาจารย์และยังสามารถนำภาพจาก TikTok IG หรืออัลบั้มส่วนตัวของพวกเรามาเป็นวอลเปเปอร์ได้ด้วยนะครับในแอปก็ยังมีภาพเคลื่อนไหว3มิติสุดเทพเลยนะครับอาจารย์สุดยอดเลยนะครับอ๋อแล้วมันสามารถใช้กับมือถือระบบปฏิบัติการอะไรได้บ้างสามารถใช้กับระบบ Android และ iOS ได้ครับแต่บางฟังก์ชันของ iOS เนี่ยกำลังพัฒนาอยู่นะครับจะใช้ได้เร็วๆนี้ด้วยว้าวใช้แล้วมันดีแบบนี้นี่เองถ้าอย่างนั้นน่ะฉันน่ะจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนที่สนใจไว้ในคอมเมนต์แล้วกันนะ เยี่ยมไปเลยครับอาจารย์ถ้าหากใครหาไม่เจอก็ยังสามารถไปโหลดใน App Store ได้ด้วยนะครับโอ้สุดยอดเลยครับอาจารย์ งั้นลองโหลดสายเรียกเข้าดูดีกว่า <laughs> ดูซิว่าจะเป็นยังไง โอเคเอาอันนี้แล้วกันนะ ได้แล้ว มีคนโทรมาแล้ว ใครโทรมาครับอาจารย์ไม่มีอะไรนะ ความเดิมในตอนที่แล้วนั่นก็คือการที่หน้ากากหวานครับแปลงร่างเป็นมนุษย์ประหลาดเพื่ออัพพลังของตัวเองในการปกป้องประชาชนหลังจากนั้นครับเขาก็จัดการมนุษย์ประหลาดได้นั่นเองแต่ประชาชนก็มีเสียงแตกเสียงเป็นสองเสียงนั่นเองครับนั่นก็คือคนส่วนใหญ่เนี่ยเกลียดหน้ากากหวานไปเลยเพราะหน้าตาอัปลักษณ์และกลายเป็นมนุษย์ประหลาดแต่ก็ยังมีกลุ่มเล็กๆที่คอยสนับสนุนว่าเขาคือคนที่ปกป้องพวกเรานะสุดท้ายครับมีประชาชนคนหนึ่งครับจะทำร้ายหน้ากากหวานเพราะเห็นว่าหน้ากากหวานเป็นคนที่ตัวเองไม่ชอบแต่ไซตามะก็มาช่วยไว้ได้ครับหลังจากนั้นหน้ากากหวานก็โจมตีไซตามะไปแบบเต็มๆไซตามะก็ไม่รู้สึกรู้สาอะไรหรอกครับเพราะว่าเป็นตัวบั๊กนั่นเอง แต่ไซตามะก็จับตัวของหน้ากากหวานและกระโดดหายไปครับเป็นการช่วยหน้ากากหวานนั่นเองครับและหลังจากนั้นครับก็เกิด Talk of the Town มากมายครับเกี่ยวกับหน้ากากหวานเกี่ยวกับสมาคมฮีโร่นั่นเองครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเรื่องมันวุ่นวายเหลือเกินครับในตอนนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับผม ภาพตัดมาครับที่สมาคมฮีโร่ก็มีเสียงขึ้นครับว่าอีเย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  ภาพที่เราเห็นนั่นก็คือฟอร์เทครับกำลังร้องเพลงอยู่
เมื่อ
โซ่คังคกเห็นก็คุยกับฟอร์เทครับ
ฉันไม่ชอบเลยที่นายเป็นแบบนี้
บัตเตอร์ไฟดีเอ็กที่มาด้วยกันก็พูดเสริมไปว่าอ๋อถ้านายมีเรื่องอะไรในใจอ่ะก็แค่พูดมันออกมาฉันพร้อมที่จะรับฟังทุกอย่างอยู่แล้วเฮ้ยโย จากที่ฉันน่ะถูกทาบทามมาโดยองค์กรที่เรียกตัวเองว่านีโอฮีโร่มันน่ะมีค่าตอบแทนอันยอดเยี่ยมเลยพวกเขาให้ฉันใช้ชื่อฟอร์เทซามาเพียงแค่เนี่ยก็คุยเกี่ยวกับข้อกำหนดเกี่ยวกับรายได้ได้แล้วรายได้ต่อเดือนที่มันคงที่มันเป็น2 เท่าของจำนวนเงินที่มีอยู่ในปัจจุบันนี่เลยขอพูดตามตรงเลยพวกเขามองเห็นบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในตัวฉันความสามารถที่ฉันมีพรสวรรค์ที่หาได้ยากในขณะเดียวกันสมาคมฮีโร่กลับมองไม่เห็นนะเย่แต่ฉันน่ะรู้สึกเหมือนกับว่าถูกทอดทิ้งเหมือนกับว่าไม่มีค่าเลยนั่นคือสิ่งที่ฉันรู้สึกผิดหวังมากๆเลยนะทุกคน
ฉันก็ถูกทาบทามเหมือนกัน
อ๋อนี่ไงเหมือนกันเลยพวกเขาให้หนังสือสัญญากับฉันเล่มเล็กๆเนี่ยเฮ้ยย่อไม่อยากจะเชื่อเลยพวกนายจะไปกันไหมนีโอฮีโร่เนี่ย
ฉันกำลังพิจารณาอยู่
อ๋อฉันก็ด้วยดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีระบบการจัดการด้านอาหารและด้านที่พักด้วยนะสุดยอดมากๆเลยเฮ้ยสิ่งที่ไม่เหมือนกับสมาคมฮีโร่แห่งเนี้ยนั่นก็คือการให้ความสำคัญกับเหล่าฮีโร่เป็นลำดับที่หนึ่งเลยนะแค่เนี้ยพวกเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเรียกร้องอะไรเพิ่มแล้วผู้ที่มาใหม่แล้วก็ผู้ที่จัดลำดับอยู่ในกลุ่มล่างๆก็ยังได้รับการจัดหาอาวุธจัดหาอุปกรณ์อย่างดีเลยนะอย่างสมบูรณ์เลยไม่ขาดตกบกพร่องแต่อย่างใดเลยได้ทุกอย่างเฮ้และไม่มีการให้โควต้าหรืออภิสิทธิ์พิเศษต่างๆด้วยนะเฉพาะบุคคลด้วยสุดยอดไหมหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาระบบ AI ก็จะคำนวณแบบฉับพลันเลยเพื่อที่จะเลือกความสามารถที่เหมาะสมที่สุดเลือกความสามารถที่เท่าเทียมกับภัยพิบัตินั้นนะทีมที่มี3คนหรือมากกว่านั้นก็จะเข้าสู่พื้นที่ก่อนนะ <laughs> นอกจากเนี่ยยังมียานพาหนะในการขนส่งที่มีระบบการป้องกันอย่างสุดยอดมากๆและก็มีเครื่องบินเล็กบริการในแต่ละเมืองด้วย
ข้อจำกัดเดียวที่พวกเขามีก็คือคนที่มีความประมาทจะถูกลงโทษจากการถูกยกเลิกลงทะเบียนมีเพียงแค่นี้ละมันถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างมันดูดีไปหมดเลยมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่พวกเราจะไม่ไป
โอ้เย่แต่มีสิ่งหนึ่งที่ฉันน่ะเครียดเลยโอ้เครียดมากๆเลยเฮ้ยแล้วใครอ่ะใครกันจะดูแลโพจิเนี่ยภาพที่เราเห็นนั่นก็คือโพจิและอสุจิดำครับสัตว์เลี้ยงของไซตามะที่ฝากเพื่อนบ้านให้ดูแลนั่นเองครับที่เดินเข้ามาใกล้ๆกับฟอร์เทอสุจิดำเนี่ยถึงกับคิดในใจครับกับเหตุการณ์ที่ตัวเองได้ฟังมามันเริ่มจะน่าสนใจแล้วสิช่วงเวลาเนี่ยเราฮีโร่ควรจะร่วมมือกันพวกเขากับทรยศกันเององค์กรเนี่ยเพิ่งก่อตั้งขึ้นมาไม่กี่ปีเองนะกำลังจะถูกคืนหายไปด้วยพลังงานใหม่งั้นเหรอบางทีนะถ้ามันเป็นแบบเนี้ยสมาคมมนุษย์ประหลาดอาจจะเข้าโจมตีไม่ได้อีกเลยฮะใช่แล้วโพจิฮีโร่ระดับหัวกะทิขององค์กรนีโอฮีโร่อาจจะกลายเป็นภัยคุกคามของเราคำตอบนะเหรอคำตอบก็คือไม่มนุษย์ส่วนใหญ่มีจิตใจที่เสื่อมโทรมไปด้วยสิ่งต่างๆต่อให้มีผู้นำดีขนาดไหนก็ตามมนุษย์ประหลาดยักษ์ก็จะไม่มีวันพ่ายแพ้ให้กับมดตัวเล็กๆเข้าใจไหมถ้าหากเป็นลุงข้างบ้านยิ่งแล้วไปกันใหญ่เลยนะโพจิสิ่งที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับสมาคมฮีโร่ก็คือพวกเขาขาดความตระหนักขาดการพิจารณาอย่างดีพวกเขามอบหมายใบอนุญาตให้กับมนุษย์ประหลาดอย่างทัตสึมากิและไซตามะคนที่ไม่คู่ควรได้รับใบอนุญาตไปสร้างความชิบหายนั่นเองเมื่อเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งแล้วพวกนั้นมีการทำงานเป็นทีมฮีโร่ใหม่ก็ไม่สามารถสร้างความเสียหายได้หรือสร้างความชิบหายได้น้อยมากๆเลยภายใต้ความกดดันของมนุษยชาติทั้งหมดการเกิดขึ้นของกลุ่มใหม่จะทำให้พวกเขาคลายความตึงเครียดลงชั่วคราวนั้นเองอย่างไรก็ตามความอ่อนแอของสมาคมฮีโร่จะกลายเป็นเครื่องหมายทำลายมนุษย์ในที่สุดนั่นก็คือสิ่งที่เหมาะสมซึ่งเป็นไปตามสถานการณ์ณเวลาปัจจุบันเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อเรามากๆเลยนะฉันน่ะแค่ต้องการกินอาหารหมาและรอเวลาของฉันโอกาสของฉันกำลังจะมาถึงแล้วโอ้พูดไปแล้วครับอสุจิดำก็เป็นมนุษย์ประหลาดที่สามารถอ่านเกมและก็มองเกมและวางแผนน่ากลัวมากๆเลยครับภาพตัดมาครับในช่วงที่ทุกคนกำลังคุยกันอย่างขมักเขม้นพิจารณากันว่าจะไปดีหรือไม่ไปดีไซตามะก็เดินกลับมาพอดีครับอ่ะว่ายังไงอ่ะฉันอ่ะไปเดินเล่นมาและนี่อาหารสุนัขที่ซื้อมานานแล้วล่ะคุณไซตามะเย่คุณกลับมาแล้วและหลังจากนั้นครับไซตามะก็ยื่นอาหารหมาให้กับบัตเตอร์ฟลาย DX บัตเตอร์ฟลาย DX เนี่ยก็ตรวจสอบครับว่าอาหารหมาที่ได้มามันคืออะไรหลังจากนั้นบัตเตอร์ฟลาย DX ก็เริ่มโวยวายใหญ่เลยครับอ๋อนี่มันอะไรกันโพจิจะกินได้งั้นเหรอนายอ่ะจะต้องหัดพิจารณาในเรื่องของโภชนาการด้วยนะในการเลือกซื้อด้วยนายอ่ะเลือกซื้ออันที่ถูกที่สุดมาใช่ไหมนายไม่ควรทำแบบนั้นด้วยนะและนอกจากนั้นอ่ะมันก็ยังเป็นอาหารสำหรับหมาผู้ใหญ่ด้วยโพจิเพิ่งจะเกิดได้แค่4 เดือนเองนะนายไม่รู้หรือไงจำไม่ได้หรือไงและหลังจากนั้นครับเมื่อบัตเตอร์ฟลาย DX เนี่ยโวยวายเสร็จเขาก็ลุกเดินจากไปครับพร้อมกับพูดว่าฮะไม่ได้การละฉันจะต้องไปซื้ออาหารหมาบางอันด้วยตัวของฉันเองฉันน่ะจะทิ้งโพจิได้อย่างไรจะทิ้งไว้กับคนอย่างหมอนี่ได้อย่างไรเนี่ยหลังจากนั้นครับ บัตเตอร์ไฟดีเอ็กก็เดินจากไปด้วยค้อนนั่นเองครับและโซคังคกก็ยังพูดตามหลังไปว่า
ของเล่นเอาไว้เคี้ยวเล่นสักชิ้นนะ นายอ่ะช่วยจัดของใหม่อย่างดีด้วยนะ
โอ้โหเรียกว่าตอนนี้ครับโพจิเป็นที่รักของทุกคนไปแล้วครับภาพถัดมาครับฟอร์เทก็เดินเข้ามาคุยกับไซตามะครับเฮ้ยเยอะว่ายังไงคุณน่ะถูกทาบทามหรือเปล่า เอ๊ะอะไรอ่ะนายพูดเรื่องอะไรกันน่ะไซตามะเนี่ยงงกับสิ่งที่ฟอร์เทถามมากๆเลยครับหลังจากนั้นก็มีเสียงคนหลายๆคนครับทักไซตามะครับว่ายังไงคุณโล้นผ้าคลุมพวกเราอ่ะมาที่เนี่ยเพื่อทาบทามคุณในฐานะผู้สมัครเมื่อมีคนพูดมาครับฟอร์เทกับโซคังคกเนี่ยตกใจมากๆเลยฟอร์เทก็พูดไปว่าโอ้เย่นี่มันจริงเหรอเนี่ยโอ้ไซตามะจะได้รับการปฏิบัติอย่างดีจนน่าพอใจเลย
ฮะ นี่มันนีโอฮีโร่
โอ้โหสองคนเนี่ยตกใจมากๆเลยครับภาพที่เราเห็นนะตอนนี้นั่นก็คือฮีโร่จำนวน5คนครับที่เดินมาหาไซตามะและพวกเขาก็แนะนำตัวพวกเราคือนามฮีโร่สมาคมผู้รับบาปพวกเราอ่ะคือฮีโร่ที่ได้รับชื่อมาจากการถูกข่มเหงพวกเราเสียใจและก็ตั้งชื่อใหม่ตามลำดับของสมาคมฮีโร่เดิมพวกเราอ่ะรวมตัวกันเป็นกลุ่ม ฉันชายขี้เมาคลาสซีลำดับที่198ผมนักรบผมปลอมคลาสซีลำดับที่83โอ้ฉันอะจมูกแดงคลาสซีลำดับที่385อ๋อส่วนฉันอะด็อกเตอร์กัมปีพาวเวอร์คลาสซีลำดับที่160ส่วนฉันเกสดีเจเนรัสคลาสบีลำดับที่100พอดีคุณล้นพระคุมคลาส A ลำดับที่39คุณน่ะถือว่าเป็นคนที่มีชื่อเสียงกระชอนที่สุดเลยซึ่งอยู่ในระดับคลาส A พวกเราอ่ะขอให้คุณมาเป็นผู้บัญชาการของพวกเรามาเถอะครับมาต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับพวกเรา คุณขอไซตามะไปได้คุณไม่ต้องต่อสู้ครับคุณนั่งเฉยๆคุณนั่งเฉยๆหลังจากนั้นครับไซตามะก็ตกใจมากๆเลยแล้วก็พูดกลับคืนไปว่า ถ้าเป็นแบบนั้นไอ้พวกตัวหารตังโอ้คุณไซตามะคิดแต่เรื่องเงินเลยนะครับ และหลังจากนั้นก็ฟอร์เทก็ตกใจแล้วก็พูดไปว่าเฮ้ยโยพวกนายอาจจะไม่มีทางและหลังจากนั้นครับไซตามะก็ถึงกับนิ่งไปเลยครับอสุจิดำที่มองอยู่ก็ถึงกับอึ้งเหมือนกันครับ และหลังจากนั้นครับไซตามะก็นิ่งและทุกคนก็นิ่งครับอสุจิดำเนี่ยคิดในใจครับว่าเมื่อวานเนี่ยไซตามะเนี่ยปล่อยให้มนุษย์ประหลาดอย่างหน้ากากหวานหนีไปดังนั้นน่ะทั้งหมดเนี่ยจะเป็นโอกาสที่ดีของการที่จะได้เปิดตัวผู้ชายที่มีความแข็งแกร่งแต่ขาดความจริงจังดังนั้นมนุษย์ประหลาดที่มีไหวพริบพอก็จะสามารถหนีพ้นจากไซตามะไปได้กำลังจะพูดว่าอสุจิดำเนี่ยหนีพ้นจากไซตามะงั้นเหรอ <laughs> และหลังจากนั้นครับเขาก็ยังคิดต่อไปครับอย่างไรก็ตามเขาเป็นเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่นับย้อนถอยหลังและจบมันซะนีโอฮีโร่ดูเหมือนจะได้รับโอกาสทั้งหมดที่สัญญาไว้ และหลังจากนั้นครับภาพก็ซูมไปด้านบนของสมาคมฮีโร่นั่นเองครับและภาพก็ตัดมาครับเราจะเห็นเท้าของคนคนหนึ่งครับที่เดินมาจากเมืองนั่นเองและเขากำลังอยู่ต่อหน้าสมาคมฮีโร่ครับเป็นคนที่ใส่เสื้อสวยสวยๆครับผมเรียกอะไรก็ไม่รู้ครับเป็นคนผมสั้นนั่นเองและเขาก็พูดว่า เนี่ยเหรอเนี่ยสมาคมฮีโร่งั้นเหรอ จะได้ต่อสู้ในพื้นที่ที่สวยงามแบบนี้สินะตื่นเต้นจังเลยมีคนของสมาคมฮีโร่มาคอยต้อนรับด้วยครับเป็นผู้หญิงคนนึงครับก็พูดว่า เนี่ยคือสถานที่แห่งใหม่ที่อยู่ห่างไกลจากที่เดิมค่ะดูเหมือนว่าเธอจะไม่ค่อยมีประสบการณ์เกี่ยวกับโลกภายนอกมากนะผู้ชายที่มาด้วยกันครับก็พูดทักว่าอ๋ออะไรที่ไม่จำเป็นต้องพูดแต่ก็ไม่ต้องพูดก็ได้นะคุณหนูซุนโกะยินดีต้อนรับค่ะเรามาเริ่มด้วยการประเมินคุณก่อนดีกว่าจากการทดสอบความสามารถเราจะทำการศึกษาเกี่ยวกับวิชาหมัดว่างเปล่าเล็กน้อยค่ะคุณซุนโกะคะพวกเรามีบันทึกการต่อสู้ของพี่ชายของคุณด้วยนะจากทัวร์นาเมนต์การต่อสู้ค่ะเป็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะคุณน่ะสามารถเล่าให้ฟังได้ไหมว่าพี่ชายของคุณน่ะทำอะไรบ้างในช่วงเวลานั้นอ๋อน่าจะหมายถึงช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันหรือฝึกด้วยกันนั่นเองครับภาพตัดมาที่ซุนโกะครับเธอก็ตอบไปว่าอ๋อพี่ชายของฉันน่ะเหรอขี้เกียจสุดๆเลยค่ะฉันน่ะเดาว่าเขาคงมีความสุขแบบนั้นน่ะเหรอคะดิฉันน่ะเห็นว่ามันคงจะดีถ้าพวกเราได้รับการติดต่อจากเขามันไม่ใช่สิ่งที่จำเป็นเลยนะฉันน่ะแข็งแกร่งกว่าพี่ชายของฉันอีกอ๋อเหรอคะ และหลังจากนั้นครับซุนโกะก็งอนเลยครับ งอนน่ารักมากๆเลยครับอาจารย์วันวาดน่ารักมากๆเลยและหลังจากนั้นสองคนเนี่ยก็เดินมาถึงห้องฝึกนั่นเองครับพื้นที่สนามฝึกซ้อมที่2ครับผมภาพตัดมาครับเราก็จะเห็นขาของหุ่นยักษ์นั่นเองเป็นหุ่นที่มีร่างกายกำยำมากๆเลยน่ากลัวสุดๆเลยครับคนที่อยู่ต่อหน้าหุ่นยักษ์นั่นก็คือซุนโกะนั่นเองครับที่เปลี่ยนชุดในการต่อสู้มาเขากำลังตั้งท่าที่จะต่อสู้กับหุ่นยนต์นั่นเองหลังจากนั้นหุ่นยนต์ก็โจมตีซุนโกะอย่างรวดเร็วครับซุนโกะเนี่ยใช้ร่างกายของตัวเองครับแขนของตัวเองในการป้องกันไว้ได้หมัดว่างเปล่าเตาหมุนกระแทกหลังจากนั้นครับเขาก็ใช้ท่าไม้ตายนี่กระแทกเข้าไปที่หุ่นยนต์นั่นเองครับรับมันไปซะหลังจากนั้นหุ่นยนต์ก็รับแรงกระแทกแบบเต็มๆพังไปเลยครับซุนโกะโหดมากๆเลยครับบล็อกได้และโจมตีคืนอย่างโหดมากและหลังจากนั้นก็ภาพก็ตัดมาที่สมาคมฮีโร่อีกครั้งหนึ่งครับ ผลลัพธ์ในการทดสอบครั้งนี้ระดับคลาส A มันควรจะเป็นระดับคลาส S นี่อ๋อเธอแข็งแกร่งจริงๆนะแต่ก็ยากที่จะอยู่ในระดับคลาส S ได้เนี่ยมันเป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้นเพราะเธอเองก็มีอายุแค่18 ปีเองเธอสามารถเพิ่มประสบการณ์ให้แข็งแกร่งขึ้นอีกได้อะ และหลังจากนั้นครับเขาก็คิดในใจต่อครับว่าอ๋อและถ้าปลดปล่อยความสามารถของเธอออกมาจากการต่อสู้จริงล่ะเธอจะกลายเป็นผู้กอบกู้ของสมาคมฮีโร่แห่งนี้กลับมาอีกครั้งโอ้โหยิ่งใหญ่มากๆเลยครับภาพตัดมาครับซุนโกะก็เอามือมาแตะที่หัวของตัวเองครับทั้งสองข้าง ฮะอะไรเนี่ยฉันน่ะเริ่มทำงานเลยดีกว่าตั้งแต่วันนี้เลยฉันน่ะกำลังจะเริ่มเป็นฮีโร่แบบจริงจังแล้วนะทุกคนน่ะจะต้องตกใจเป็นอย่างมากต่อให้เป็นพี่ชายของฉันก็เถอะพวกเขาอาจจะได้รับรู้เมื่อความจริงมาถึงแล้ว ซุนโกะสุดยอดครับสู้ๆครับคุณน่ารักมาก ภาพที่เราเห็นนั่นก็คือสุดหลิวนั่นเองครับกำลังหาวอยู่ง่วงนอนตลอดเวลาเหมือนกับน้องสาวบอกว่าเป็นคนขี้เกียจนั่นเองครับสุดหลิวเนี่ยก็เดินตามหลังเมคคอยมานั่นเองนั่นมันหมายความว่าสุดหลิวมาที่สมาคมนิโอฮีโร่นั่นเองครับหลังจากนั้นเมคคอยก็คุยกับสุดหลิวครับอ๋อ ตามแผนของสมาคมนีโอฮีโร่คาดการณ์ว่าจะได้รับการตอบสนองในการต่อสู้ร่วมกันนะอ๋อเพราะมันจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีมันเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับกลุ่มเลยนะและในกลุ่มนั้นก็จะมีผู้บังคับบัญชาของกลุ่มนั้นๆด้วย เสียงหล่อนั่นก็คือผลงานของคุณคุณจะต้องวางแผนและสิ่งที่ต้องทำในอนาคตด้วยอ๋อ คุณกำลังฟังอยู่หรือเปล่าคุณซุนลิวคุณซุนลิวคุง เป็นหนึ่งในไม่กี่คนเลยนะคุณเนี่ยที่ได้รับสิทธิพิเศษในการรับมอบหมายและบทบาทที่สำคัญในการเป็นผู้นำคนใหม่พร้อมหน่วยงานใต้บังคับบัญชาเลยอ๋อ ฉันหวังว่าคุณจะรักษาอารมณ์ขี้ใจร้อนหงุดหงิดได้นะอย่าให้เหมือนลุงข้างบ้านของฉัน <laughs> พูดมากไม่ได้อ๋อเมื่อวานเนี่ยคุณต้าTAR Sport เนี่ยมีอาหารมาเฝ้าบ้านแล้ว <laughs> พูดบ่อย
และหลังจากที่เมคคอยพูดจบครับสุนหลิวก็ตอบไปทันทีครับได้ครับได้ครับได้ครับท่านเฮ้ยเมื่อใดที่มนุษย์ประหลาดโผล่มาฉันก็แค่ไปกำจัดมันแล้วก็กลับมารับเงินแค่นั้นเองใช่แล้วแบบนั้นล่ะเริ่มจะรู้สึกดีขึ้นมาแล้วใช่แล้วล่ะนี่คือภารกิจของฮีโร่ เริ่มได้และหลังจากนั้นครับภาพก็ตัดมาครับเราก็จะเห็นหน้าของจีนอสที่กำลังหัวตายอีกแล้วครับพัน นั่นก็คือภาพของไซตามะกับจีนอสกำลังฝึกซ้อมกันอยู่นั่นเองครับเราไม่รู้ว่าเขาสู้กันหรือยังครับแต่เราเห็นแล้วครับว่ามันจบแล้วจากที่ไซตามะเข้าไปประชิดจีนอสแล้วก็ต่อยไปและหยุดต่อหน้าทำให้เกิดลมกระแทกอย่างแรงนั่นเองครับจีนอสถึงกับนิ่งและสงบไปเลยนายได้บันทึกข้อมูลหรือเปล่าครับดร.คุเซโนะจะได้ใช้บันทึกการต่อสู้ในวันนี้ครับอาจารย์ไซตามะครับ ว่าไง เอ้านั่นอาจารย์เป็นอะไรครับอ๋อฉันกินน้ำน่ะโหอาจารย์กินน้ำแบบนี้เลยเหรอครับฉันกินแบบนี้เป็นประจำอ่ะฉันติดนิสัยจากคนคนหนึ่งมาภาพที่เราเห็นณตอนนี้จีนอสกำลังจะถามอะไรบางอย่างกับไซตามะแต่เอ๊ะดูเหมือนว่าจีนอสจะไม่กล้าถามไซตามะเลยครับหลังจากนั้นจีนอสก็คิดในใจครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหน้ากากหวานหลังจากนั้นนะฉันน่ะไม่กล้าถามอาจารย์เลยภาพที่เราเห็นณตอนนี้นั่นก็คือหน้าตาของไซตามะครับมีสีหน้าอันเคร่งเครียดอยู่นั่นเองเหมือนกำลังคิดอะไรอยู่บางอย่างและหลังจากนั้นจีนอสก็ยังคิดในใจต่อครับมองไปที่สีหน้าและใบหน้าของอาจารย์ณตอนเนี้ยมันช่างน่ากลัวและแตกต่างไปจากปกติเหลือเกินฉันน่ะมั่นใจว่าเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมจริงๆแล้วอาจารย์จะบอกฉันเองฮะ
งั้นพวกเราไปกินก๋วยเตี๋ยวโซบะกันดีกว่า เอาหรือเปล่าจีนอสอ๋อครับ อาจารย์ครับสุดยอดเยี่ยมไปเลยครับ ลูกศิษย์อวยอาจารย์อีกแล้วครับ หลังจากนั้นครับสองคนก็เดินไปกินโซบะกันนั่นเองครับ ระหว่างที่เดินทางเนี่ยไซตามะก็ครุ่นคิดคิดในใจแบบซีเรียสนั่นเองครับ การปรากฏตัวของนามฮีโร่ผู้รับบาปอ่ะฉันน่ะรู้สึกถึงพลังที่เพิ่มขึ้นกำลังสั่นไหว เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมอ่ะฉันจะเป็นคนบอกจีนอสเอง และเรื่องก็ตัดจบเพียงเท่านี้ครับอ้าวไซตามะกำลังครุ่นคิดถึงเรื่องสมาคมแห่งใหม่นั่นเอง แล้วก็กลุ่มใหม่ของเขาครับไซตามะจะตัดสินอย่างไรนะไซตามะจะเลือกสมาคมนีโอฮีโร่หรือจะเลือกสมาคมเดิม ตอนนี้กำลังคิดหนักครับ <laughs> ทีแรกผมก็นึกว่าไซตามะคิดถึงเรื่องของหน้ากากหวาน แต่ความจริงไม่ใช่ครับ เขานึกถึงเรื่องของส่วนแบ่งหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ต้องรอติดตามชมในตอนต่อไป การตัดสินใจของไซตามะจะจบลงอย่างไร และสมาคมทั้งสองสมาคม จะดำเนินการไปในรูปแบบไหนกันแน่โอ้ตอนนี้ขัดแย้งกันระหว่างสมาคมแล้วครับ โอเค ใครที่ฟังจบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็อย่าลืมพูดคุยกันด้วยนะครับ ช่วงนี้เหงามากเลยครับ และใครที่อยากจะอ่านเองนะครับ ก็สามารถเข้าไปอ่านได้นะครับ ในเพจ Facebook แปลไทยนั่นเองครับ OPM-TF ครับผม พี่ๆเขาแปลดีมากๆเลยครับ แปลดีกว่าผมเยอะเลย ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามด้วยนะครับ วันนี้จบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ